สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ มาสอนการสร้างฟอนต์แบบ 3 มิติกันนะครับ โดยใช้โปรแกรม Photoshop ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเข้าโปรแกรม Photoshop นะครับ ตัวนี้ที่ผมสอนจะเป็นโปรแกรม Adobe Photoshop CS3 นะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆทำการสร้างกระดาษเปล่าโดยการไปที่ไฟล์ New นะครับ แล้วก็เลือกเป็น กว้างสัก 550 สูงสัก 250 พิกเซลนะครับ แล้วกดโอเค จากนั้นให้เพื่อนๆทำการเทสีของกระดาษเปล่าให้เป็น ในลักษณะของเกรเดียนต์นะครับ พอเสร็จแล้วให้เพื่อนๆสร้างตัวอักษรที่จะทำเป็น3มิติกันนะครับ โดยไปที่ ตัว T ตัวนี้ครับ หรือตัว text นะครับ ให้เป็นสีดำ แล้วแต่ครับว่าจะพิมพ์คำว่าอะไร ผมใช้คำว่า Photoshop นะครับ เห็นข้อความมัน เล็กเกินไป เราอยากจะขยายมันก็กด Ctrl P นะครับ แล้วก็กด Shift เสร็จแล้วก็ใช้ลูกศรมุม ลากขึ้นครับ พอได้ขนาดที่โอเคแล้วกด Enter ครับ เราใช้ตัว Move ตัวนี้ เลื่อน ตัวอักษร ถ้าเพื่อนๆจะทำการเปลี่ยนตัวอักษรนะครับ ก็ดับเบิลคลิก เสร็จแล้วมาที่แถบข้างบนตรงนี้ ว่าจะให้เป็นแบบไหน เอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะ มันใหญ่ไป พอเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ตัวอักษรแบบนี้ แต่มันยังมองเป็นเหมือนธรรมดายังไม่เป็น3มิติสักเท่าไหร่นะครับ ให้เพื่อนๆทำการ Copy Layer ของตัวอักษรโดยการกด Ctrl J 1 ครั้ง แล้วก็กดลูกศรข้างล่าง 1 ครั้ง ข้างซ้าย 1 ครั้งนะครับ ทำแบบนี้จนครบ 5 ครั้ง ครับ 3 4 5 พอครบ 5 แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆทำการ รวม layer นะครับ ตั้งแต่ layer ที่ 4 ถึง layer Copy แรกนะครับ ให้เหลือ layer ข้างบนไว้1 layer ทำการ Copy โดยการกด Shift นะครับ แล้วก็คลิก เลือก layer ที่เราต้องการรวม layer พอเสร็จแล้วให้กด Ctrl E นะครับ มันก็จะรวมอยู่ใน layer เดียวกัน จากนั้นให้เพื่อนๆมาทำการเปลี่ยนแปลงตัวอักษรนะครับ โดยที่ดับเบิลคลิกก็ได้ หรือกดที่ตัวนี้ก็ได้นะครับ ปุ่ม นี้ผมจะใช้ในการดับเบิลคลิกเข้าไป จะอยู่ในหน้าต่างของ Layer Style นะครับ ตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนให้ตัวอักษรมีมิติมากขึ้น โดยไปที่ ตัวนี้ครับ Alter นะครับ ปรับตัวนี้ Blend Mode เป็น Normal Mode ปรับจากตัวนี้นะครับ ให้เป็น 80 เสร็จแล้วสี ทำการเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ เพื่อนๆจะสังเกต ตัวอักษรมีขนาดเหมือนฟุ้งขึ้นนะครับ จากนั้น ให้เพื่อนๆมากดที่ ตัวนี้นะครับ Gradient ตัวนี้เป็นการเทสีของตัวอักษร เพื่อนๆมาปรับค่าตัวนี้นะครับ ตัวแรก ให้ปรับเป็นสีเทาอ่อน สีเทานะครับ สีเทา ตัวที่2ก็ดับเบิลคลิกนะครับเป็นคลิกขวา นะครับ มันจะมีตัวหนึ่งขึ้นมา ตัวนี้เป็นสีเทา ส่วนตัวนี้เป็นสีเทาเข้มนะครับ เทาเข้ม ส่วนตัวนี้เป็นสีขาว เราก็ปรับเลื่อนลงมาตรงนี้หน่อยนึง นี่หน่อยนึง มันจะออกแนวแบบนี้ครับ นี่อาจจะให้มันเข้มมาหน่อยนึง พอได้แบบนี้แล้วกดโอเคครับ กดโอเค จากนั้นอยากจะให้มันเห็นได้ชัดกว่านี้มาที่ layer แรกนะครับ layer Copy ตัวที่ 5 ที่เรา Copy ไว้บนสุด ดับเบิลคลิก แล้วมาเลือกที่ Stroke นะครับ คือการใส่เส้นของสี เลือกให้เป็นสีขาว หรือ สีอะไรก็ได้นะครับ สีขาว 1 2 หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ไม่ใส่ก็คลิกออก แล้วกดโอเคครับ แค่นี้นะครับ เราก็จะได้ในรูปแบบ 3 มิติธรรมดานะครับ วิธีการนำไปใช้ให้เรากด Shift นะครับ แล้วกดลากทั้งหมด เพื่อรวม layer เป็น layer เดียวนะครับ กด E ครับ จากนั้นในการเซฟงานนะครับ มาที่ไฟล์ แล้วก็ Save for Web นะครับ ก็เซฟอยู่หน้า Desktop ก็ตั้งชื่อ text text กด Save ครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับ
มันแค่ทำน้ำตาให้ไหลแค่ร้องไห้ดังๆเท่านั้นก็ได้ทุกอย่างที่ต้องการ ได้มีรถของเล่นที่เหมือนกับเพื่อนเขามีกัน ก็รู้พอทนไม่นานที่เห็น